สวัสดีครับ มาพบกับ Trading with Top Trader นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับที่จะทำให้เราเทรดทองแล้วก็ได้กำไรนะครับ จริงๆต้องขอเล่าก่อนนะครับว่าเทคนิคนี้ที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับ เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ วันนี้นะครับในช่วงเย็นนะครับ ผมได้นั่งทานข้าวอยู่นะครับ ก็คือเปิดข้าวมานะครับ เปิดกล่องข้าวมาแล้วก็ ทานได้ประมาณคำหนึ่งนะครับคำหนึ่งสองคำก็เลยคิด ก็เลยนั่งดูกราฟไปด้วย นั่งดูกราฟทองคำไปด้วย ทีนี้ก็เลยคิดในหัวมันก็เลยผุดขึ้นมาว่า เออเราน่าจะ เนี่ยนะครับ คิดถึง pattern ของราคาที่เกิดขึ้น ว่ามีลักษณะการซื้อการขายยังไงให้เราได้เปรียบมากที่สุดนะครับ ผมก็เลยหยุดทานข้าวไปนะครับ ไม่ทานข้าวต่อแล้วนะครับ พอมันผุดไอเดียขึ้นมาก็เลยหยิบปากกาแล้วก็สมุดขึ้นมา แล้วก็นั่งเขียนเขียนเขียนไปเขียนมานะครับ ก็ได้ออกมานะครับ เป็นเทคนิคนะครับ ทั้งหมด 10 รูปแบบนะครับที่จะได้นำเสนอต่อไปนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเทคนิคที่ใช้สำหรับการซื้อขายกับทองคำจริงๆ เทคนิคนี้สามารถที่จะใช้กับคู่เงินค่าเงินอื่นหรือ forex นะครับ ใช้ร่วมกันได้นะครับ มันเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นจังหวะนะครับ เรียกว่าเป็นจังหวะของการซื้อขายทองมากกว่านะครับ ที่ผมได้สรุปมานะครับ จริงๆมันไม่ได้ผุดขึ้นแล้วก็ทำออกมาในช่วงที่ยังไม่ทานข้าวนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากประสบการณ์ของผมมากกว่าที่ผมเคยมีประสบการณ์มานะครับ เทรดทองคำมาก็เยอะนะครับ ขาดทุนล้างพอร์ตมาก็บ่อยนะครับ ก็เลยมองเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เราจะ สามารถที่จะทำกำไรได้ เราสามารถที่จะเทรดแล้วเราได้เปรียบนะครับ ก็เลย มันผุดขึ้นมาแล้วก็นั่งเขียนเขียนมานะครับ คือในช่วงที่เราคิดอะไรได้ก็เขียนเขียนลงไปนะครับ มันจะได้ไม่ลืมนะครับในช่วงต่อไปนะครับ เอาละครับ ก็เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเทคนิคการเทรดทองคำนี้นะครับ ก็คงเป็นที่สนใจกับหลาย ๆ ท่านนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมี คนที่ออกมานำเสนอเทคนิคนะครับ เกี่ยวกับการซื้อขายทองคำ มากเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่าเป็น โอกาสนะครับที่ผมจะได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ ที่ติดตามในช่อง YouTube Channel นี้นะครับ ผมจะให้ดูวิธีการดู pattern ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ให้ได้ทำความเข้าใจก่อนว่าที่เป็นมาเป็นไปของการเข้าซื้อการขายเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดกราฟขึ้นมาแล้วก็เข้าซื้อขายได้เลยนะครับ ไม่ใช่ เราจะต้องมี pattern นะครับ มีรูปแบบ มีการวางแผนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเทรดนะครับ คือทั้งหมด 10 รูปแบบนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดกำลังที่จะกลับตัวนะครับ ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นในช่วงที่ราคามีการ พักตัวนะครับ ก็จะสรุปออกมาเป็น 10 รูปแบบนะครับ เรามาดูรูปแบบที่ 1 ก่อนนะครับ รูปแบบที่ 1 นะครับ คือลักษณะของทองคำที่มีการปรับตัวลงมานะครับ ทองคำที่มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็น downtrend มาก่อนเนาะ มีการปรับตัวลงมาก่อน ลักษณะของทองคำที่จะมีการกลับตัวขึ้นเนี่ยเขาจะมีการกลับตัวขึ้นในลักษณะที่เป็นตัว V นะครับจำไว้เลยว่าทองคำเนี่ยจะมีการกลับตัวขึ้นเป็นลักษณะที่เป็นตัว V นะครับ การกลับตัวขึ้นในรอบนี้นะครับ ก็คือจะกลับตัวขึ้นที่ประมาณ 38.2 50% หรือว่า 61.8 ตามตัวเลขนะครับ ตามสัดส่วนตัวเลขฟิโบนัชชีนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูว่านะครับ อันนี้คือเป็นการเขียน pattern ให้พอเข้าใจก่อนนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วเราจะมีวิธีการเข้าซื้อขายยังไงนะครับ ในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงนะครับ เราจะหาจังหวะในการกลับตัวแล้วก็เข้าซื้อนะครับ พอราคามีการกลับตัวขึ้นลักษณะที่เป็นรูปตัว V shape แบบนี้นะครับ ตัว V แบบนี้นะครับ เราจะยังไม่เข้าซื้อ เราจะรอก่อนนะครับ คือราคาเนี่ยพอมีการปรับตัวขึ้นในลักษณะที่เป็นตัว V ก็จะมีการ ย่อตัวลงมาก่อนนะครับ มีการกลับตัวลงมาอีกรอบนึงนะครับ มาหา low เดิม แต่ว่าในรอบนี้จะไม่ถึง low เดิมนะครับ low เดิมตัวนี้จะลงมาไม่ถึงนะครับ ในรอบนี้นะครับ พอกลับตัวลงมานะครับ ประมาณสัก 50% นะครับ ประมาณโซนนี้นะครับ 50% จากที่ขึ้นไปรอบนี้ นะครับ ก็จะมีการพักตัวก่อนนะครับ พักตัวตรงนี้ก็คือถ้าเรามองเห็นรูปแบบกราฟแท่งเทียนนะครับ คือเราจะใช้กราฟแท่งเทียนเข้ามาช่วยด้วยนะครับ พฤติกรรมนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักกราฟแท่งเทียน กราฟการกลับตัวของแท่งเทียนเนี่ย ก็ไปศึกษาได้นะครับใน YouTube ในช่องของผมก็มีนะครับ ที่ทำคลิปไว้อยู่นะครับ พอการกลับตัวลงมารอบนี้นะครับ ราคาจะมีการ ทำแท่งเทียนกลับตัวที่เป็น pin bar นะครับ pin bar ก็จะมีตัวเทียน แล้วก็มีไส้เทียนยาวๆด้านล่างแบบนี้นะครับ ในลักษณะนี้จะเป็นตัวเทียนก็เป็น pin bar นะครับ ก็ทีนี้ราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ high เดิมอีกรอบหนึ่งนะครับ พอมีการปรับตัวขึ้นไปเหนือกว่า high เดิมนะครับปรับตัวขึ้นไปเหนือกว่า high เดิมได้ เราก็รอให้ราคาลงมา test นะครับที่บริเวณ แนวเดิมนะครับ ก็คือจุดสูงสุดเดิม ก็กลายเป็นแนวรับนะครับ ตอนนี้คือราคาเนี่ยในรอบนี้มีการ breakout นะครับ high เดิมตรงนี้ขึ้นไปได้แล้ว ตรงนี้คือจะเป็นแนวต้านนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น support นะครับ พอลงมาช่วงนี้นะครับ พอย่อตัวมาปุ๊บนะครับ ในช่วงนี้ราคาเกิดแท่งเทียนกลับตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น pin bar หรือว่าเป็นแท่งเทียนกลับตัวที่เป็นengulfing bullish ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะทำการเข้าซื้อนะครับ buy ตรงนี้นะครับ ราคาก็จะมีการ กลับตัวขึ้นนะครับ คือในลักษณะนี้นะครับเป็นการเข้าซื้อทองคำในลักษณะที่ปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเราจะเข้าซื้อนะครับโซนแรกตรงนี้ได้ไหมได้นะครับได้แต่ว่าอาจจะค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเกินไปนะครับ แต่ว่าในช่วงที่มีคำแนะนำนะครับในช่วงที่ราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาทดสอบที่บริเวณจุดสูงสุดก่อนหน้านี้นะครับมีการ sideway มีการ sideway ในลักษณะที่เป็น พยายามทำยกตูดขึ้นนะครับยก low ขึ้นอ่ะยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับราคาจะมีการดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับอย่างรุนแรงอันนี้คือเทคนิคที่1นะครับถ้าไม่เข้าใจก็รีย้อนกลับไปแล้วก็ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่2นะครับต่อไปที่2รูปแบบที่2นะครับ ก็ตรงกันข้ามกันเลยนะครับราคาจะวิ่งขึ้นมาเป็น แนวโน้มขาขึ้นนะครับจากนั้นราคาก็จะมีการกลับตัวลงมาเป็นรูปตัว V นะครับตัว V แบบนี้ชัดเจนเลยนะครับเป็น V คว่ำนะครับ จากนั้นราคาก็จะมีการ ไซด์เวย์ ในลักษณะที่เป็นแท่งเทียนที่แบบสั้นๆนะครับค่อยๆขยับขึ้นนะครับขยับขึ้นพอขยับขึ้นพอกลับตัวลงมานะครับในช่วงที่มีการกลับตัวลงมาตรงนี้มีแท่งเทียนที่เป็นกลับตัวนะครับเป็น pin bar ที่เป็น shooting star หรือว่าเป็นแท่งเทียนหมีนะครับสังเกตได้จากสีแดงนะครับที่เป็นขาลงมากกว่านะครับพอกลับตัวลงมาที่ low เดิมนะครับ ราคาก็จะมีการ sideway ลงมานะมีการ sideway บางครั้งมีการ sideway ลงมาแล้วก็ทำให้หลุด low ตรงนี้ลงมาได้นะครับมีการกลับตัวขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับ รอบที่2นี้นะครับมีการ ทำแท่งเทียนกลับตัวอีกนะครับ ภาพอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็น แท่งเทียนกลับตัวได้นะครับตรงนี้พอราคากลับตัวลงมาอีกรอบนึงนะครับแล้วก็มาที่ low เดิมตรงนี้นะครับสังเกตนะครับว่ามีการทำ low 1 low 2นะครับพอกลับตัวลงมารอบที่3นะครับตรงนี้มีการ sideway นะในลักษณะที่เป็น ทำแท่งเทียนนะครับที่สูง ค่อยๆต่ำลงนะครับต่ำลงมาอีกนะครับต่ำลงมานะครับคือในลักษณะที่เป็นการ sideway บีบตัวเข้านะครับจากนั้นราคาตรงนี้นะครับก็จะมีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงนะครับ อย่างรุนแรงตรงนี้เราก็จะเข้า sell ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่หน้าจอนะครับเราจะตั้ง sell ไว้ตรงนี้นะครับตั้งรอไว้ที่ใต้ low เดิมตรงนี้นะครับอันนี้เป็นการเข้า sell นะครับการหาจุดกลับตัวของราคานะครับในฝั่งที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเราก็จะหากลับตัวว่า จะมีการกลับตัวลงนะครับเราจะเข้า sell ตรงนี้นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับรูปแบบที่2นะครับ ต่อมานะครับรูปแบบที่3นะครับ รูปแบบที่3เนี่ยนะครับในช่วงที่ตลาดนะครับมีการปรับตัวลงมาแล้วนะครับจากแนวโน้มขาลงนะครับลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น downtrend มาแล้วนะครับ พอราคาลงมาสักระยะหนึ่งนะครับก็จะมีการพักตัวนะครับในช่วงที่พักตัวก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับปรับตัวขึ้น นะครับทำจุดสูงสุดนะครับ แล้วก็กลับตัวลงมานะครับ ทำจุดสูงสุดกลับตัวลงมานะครับ ในลักษณะที่เป็นการทำ low นะครับ ที่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน สังเกตจุดสูงสุดนะครับ ว่าจุดสูงสุดเนี่ยจะมีการทำจุด ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ 1 2 3 นะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับราคาก็จะมีการ sideway ตรง low เดิมตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับราคาจะมีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงนะครับเราก็อาศัยจังหวะนี้นะครับในการเข้า sell นะครับ เข้า sell ได้ตรงนี้นะครับ คือเราอาจจะรอให้ราคานะครับมีการปรับตัวลงมาก่อนนะครับ คือในลักษณะที่เป็นการปรับตัวลงมาหลุด low เดิมลงมาได้นะครับ จากนั้นก็จะมีการขึ้นไปทดสอบนะครับ retest นะครับขึ้นไปทดสอบนะครับ เราอย่าเพิ่งไปเข้าจุดนี้นะครับ เราจะรอให้ราคาขึ้นไปทดสอบที่ low เดิมตรงนี้ที่เคยหลุดลงมานะครับ แล้วก็พอมีการ กลับตัวตรงนี้ ถ้ามีแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้ยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีแท่งเทียนกลับตัว เราจะเข้า sell ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ คือ sell ไม้หนึ่งนะครับ ไม้เล็กๆนะครับ พอราคาปรับตัวลงมานะครับ หลุด low เดิมตรงนี้ลงมาได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะเข้า S เข้า sell อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม้แรกเนี่ยอาจจะเข้า sell ด้วยล็อตที่เล็กนะครับ ส่วนไม้ที่2เนี่ยใหญ่นะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เราปลอดภัยมากกว่านะครับ ตรงนี้จะมั่นใจมากกว่านะครับ ก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบที่4นะครับ ก็ตรงกันข้ามกันจากที่เกิดขึ้นในรูปแบบแรกนะครับ ในรูปแบบที่ 4 นี้นะครับ มีการปรับตัวขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ในลักษณะที่เป็น รูปแบบที่ 4 นะครับ ในลักษณะที่ราคานะครับมีการปรับตัวขึ้นเป็น up trend ที่เป็น bullish ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็คือสังเกตจากว่าแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยจะมีแท่งเทียนที่เป็น bullish นะครับ แท่งใหญ่ๆ ยาวๆ แบบนี้นะครับขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ พอเกิดช่วงที่แรงซื้อหมดนะครับ ก็จะมีการพักตัวบริเวณโซนนี้นะครับ ก็จะมีการปรับตัวขึ้นปรับตัวลงนะครับ เราจะไม่สนใจตรงนี้นะครับ มีการลงปรับตัวลงมา แต่ว่าทิ้งไส้ยาวๆด้านล่างตรงนี้ลงมานะครับ ก็จะมีการพักตัวบริเวณโซนนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเข้าซื้อตรงไหน เราจะรอให้ราคาเนี่ยนะครับ ปรับตัวขึ้นนะครับ คือ breakout ไส้เทียนด้านบนขึ้นไปก่อนนะครับ ก็จะมี สัญญาณ bullish เข้ามาก่อนนะครับเนี่ยนะครับ ในลักษณะที่เป็นการ breakout ตรงนี้แล้วก็จะเข้า buy ตรงนี้นะครับพอ breakout ขึ้นมานะครับ เราก็จะเข้า buy ตรงนี้ไม้หนึ่งนะครับ ก็ราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ คือในลักษณะนี้นะครับจะเป็นการ มีเป็นแรงซื้อขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีการพักตัวนะครับ ในกรอบนี้จะเป็นการพักตัว เรียกง่ายว่าเป็นการพักตัว เราก็จะรอให้เกิดการ breakout นะครับขึ้นไปแล้วก็จะเข้า buy ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเทคนิคที่ 4 นะครับ เทคนิคที่ 5 นะครับ เทคนิคที่5เนี่ยนะครับ ก็จะในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันอีกนะครับ ก็จะมีแรงขายเนาะที่เป็นแรงขายแท่งสีแดงๆนะครับ Big Candle นะครับที่ เป็นแท่งหมีนะครับ เป็นสัญญาณหมีลงมาปิดยาวๆนะครับ ซึ่งเราจะสามารถพบเห็นได้บ่อย ในราคาทองนะครับ ที่มีการทิ้งยาวๆลงมาทิ้งตัวเทียนยาวๆลงมาปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ราคาก็จะมีการซื้อกลับนะครับ นี่นะครับจะเกิดแท่งเทียนอีกแท่งเทียนหนึ่งซื้อกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการขายลงมาในลักษณะที่เป็นทิ้งไส้ยาวๆด้านบนนะครับ ตัวเทียนด้านล่างแบบนี้นะครับ ในลักษณะนี้หมายความว่ามีแรงขายเทลงมา แล้วก็มีแรงซื้อขึ้นไป พอแรงซื้อรอบนี้นะครับ เป็นการซื้อขึ้นไป แล้วก็มีแรงขายลงมานะครับ ก็ฝั่งขายนะครับ ชนะแรงซื้อนะครับ ก็ทำให้ปิดด้วยไส้เทียนยาวๆด้านบนแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะรอนะครับถ้าเกิดแท่งเทียนถัดมานะครับ ราคามีการ breakout ที่ low เดิมก็คือเราจะใช้ไส้เทียนด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเทียนตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ พอราคาหลุดนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือสมมติว่าเป็นตัวเทียนเนาะ เป็นแท่งเทียน พอราคาแท่งเทียนอ่ะปิดลงมาต่ำนะครับ ลงมาต่ำกว่าตรงนี้เราก็จะเข้า sell ตรงนี้นะครับ ราคาก็จะมีการปรับตัวลงต่อนะครับ นี่เป็น อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นบ่อย แล้วก็สามารถที่จะเทรดแล้วก็ได้กำไรด้วยนะครับ ต่อมารูปแบบที่ 6 นะครับ รูปแบบที่ 6 นะครับ ในลักษณะที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ ปรับตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ ทีนี้ก็ในช่วงที่ ปรับตัวคือแรงซื้อหมดนะครับ ก็จะมีการพักตัวนะครับ ลงมาที่ทำโลนะครับ คือในลักษณะนี้เป็นการทำโลนะครับ ลงมาทำโลที่ประมาณ 38.2 หรือว่าประมาณ 50% นี้นะครับ ให้เราสังเกตสัดส่วนให้ดีๆนะครับ มีสัดส่วนที่เรา ต้องจำนะครับ 38.2 นะครับ 50 แล้วก็ 61.8 ก็คือเป็นตัวเลขฟิโบนัชชีนั่นเองนะครับ พอการปรับตัวขึ้นนะครับ ทีนี้มีการปรับตัวขึ้น มีการทำโลลงมานะครับ ที่บริเวณระดับตัวเลขที่มีนัยสำคัญนะครับ ก็มีการทำโล จากนั้นมีการปรับตัวขึ้นนะครับ การปรับตัวขึ้นในครั้งนี้อาจจะทำไฮสูงกว่าเดิม หรือไม่ทำไฮสูงกว่าเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าในรอบถัดมานะครับ มีการปรับตัวขึ้นในลักษณะที่ มีการทำโลที่ยกตัวขึ้นนะครับ มีการทำโลที่ยกตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้น ทำโลที่ยกตัวขึ้นนะครับ ก็ในลักษณะที่เป็นไฮเนี่ยนะครับ ก็จะสูงต่ำหรือว่าใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ แต่ว่า low เนี่ยนะครับก็จะมีการยกตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับราคาก็จะมีการ breakout ขึ้นไป ก็คือเราจะใช้ high เดิมนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นแนวต้านนะครับ พอเบรกขึ้นไปได้นะครับ ก็จะกลายเป็นแนวรับทันที รอให้ราคาย่อตัวลงมาที่ทดสอบที่บริเวณโซนนี้โซนเดิมนะครับ เราก็จะเข้าซื้อตรงนี้นะครับ ถ้ามีแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้นะครับ เป็น pin bar หรือเป็น engulfing bullish แบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะเข้าซื้อตัวนี้นะครับ ราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ทั้ง 6 รูปแบบแล้วนะครับเหลืออีก 4 รูปแบบนะครับ เดี๋ยวฟังให้จบทั้งหมด 10 รูปแบบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูว่า ตรงไหนจริง ตรงไหนปลอมนะครับ ตรงไหนที่เป็นกราฟจริง แล้วก็ เราจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเทคนิคที่ 7 นะครับ 7 นี้นะครับ ให้จำไว้เสมอนะครับว่าในช่วงที่ตลาดมีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ราคาก็จะมีการทำจุดสูงสุดนะครับ ยก low ยก high ยก low ขึ้นนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ให้จำไว้เสมอว่ามี high ที่ยกตัวขึ้น แล้วก็มี low ที่ยกตัวขึ้น นี่คือในแนวโน้ม up trend แนวโน้มขาขึ้นนะครับ เราก็จะใช้จังหวะนะครับในการที่เขามีการ break high ขึ้น ยก low ขึ้นนะครับ พอราคามีการทะลุ high ขึ้นไปนะครับ เราก็จะใช้จุดสูงสุดที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้เป็นแนวรับนะครับ ตรงนี้นะครับใช้เส้นขีดไว้เลยนะครับ พอราคามีการย่อตัวลงมาทดสอบที่บริเวณ high เดิมก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้เราจะ ใช้เป็นจุดในการเข้าอะไรครับ buy หรือว่าเข้า long นะครับ เราก็จะเข้าตรงนี้นะครับ ราคาก็จะมีการกลับตัวขึ้นนะครับ คือสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่า ในช่วงที่มีการปรับตัวลงมาตรงนี้นะครับ ก็ให้ดูว่ามีแท่งเทียนกลับตัวที่เป็นขาขึ้นอยู่ตรงนี้หรือไม่นะครับ ถ้ามีนะครับก็จะเป็นตัว confirm ได้อีกนะครับ เทคนิคที่ 8 นะครับ ก็ตรงกันข้ามกันเลยนะครับ ราคาเนี่ยในแนวโน้มขาลงก็จะมีการทำ low นะครับทำ high ที่ต่ำลงนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือในลักษณะที่เป็นทำ high ที่ต่ำลง แล้วก็ทำ low ที่ต่ำลงนะครับ ในช่วงที่มีการทำ low ต่ำลงแบบนี้นะครับ ราคาเนี่ยมีการหลุด low ลงมาได้นะครับ เราจะรอให้ราคา rebound ขึ้นมาทดสอบที่บริเวณ low เดิมตรงนี้นะครับ low เดิมก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นจุดในการเข้าอะไรครับ เข้า sell นะครับ ตรงนี้เราก็จะเข้า sell ตรงนี้ราคาก็จะปรับตัวลงนะครับ เป้าหมายนะครับก็จะอยู่ที่ low เดิมหรือว่า หลุด low เดิมลงไปอีกนะครับ ถ้าเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เราก็จะใช้จุด high จุด low นะครับในจุด low นะครับในการเข้า sell นะครับ รอให้ราคา rebound ขึ้นมาก่อนนะครับ เราก็จะเข้าตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ